อย่าตั้งโจทย์แค่ว่าเป็นซึมเศร้า ต้องใช้ยาหรือว่าแค่เจริญสติก็พอ ซึมเศร้ามีสองแบบ แบบเรื้อรังอาการหนักกับแบบเป็นๆหายๆอาการเบา ซึมเศร้าแบบเรื้อรังคือปล่อยให้ยืดเยื้อมานานกระทั่งอยู่ดีๆก็เศร้าเองได้เรื่อยๆแบบคนเสพติดความเศร้า เศร้าแต่ละทีมันถูกห่มคลุมด้วยเมฆหมอกพิษที่ทำให้หายใจไม่ออกนอนไม่หลับแทบทุกคืน อยากตายเกือบตลอดเวลาเจ็บปวดใจหรือเกร็งเนื้อตัวขึ้นมาเอง เรียกว่ามีกลไกทำร้ายตัวเองได้โดยไม่ต้องรอให้ใครมาทำร้าย ถ้าอาการหนักขั้นนี้พึ่งยาก็ดีเพราะเคมีไม่สมดุลหนักแล้ว โรคบางโรคเริ่มจากจิตก็จริง แต่เมื่อไปถึงกายแล้วก็ต้องรักษาที่กายก่อน ต้องเยียวยาเฉพาะหน้าแบบด่วนๆไปก่อน เหมือนรากฟันเริ่มเน่า ให้ปฏิบัติธรรมเจริญสติรักษาอาการปวดคงไม่ไหว ซึมเศร้าแบบเป็นๆหายๆคือยังไม่สายเกินไปไม่มีอาการตีอกชกหัวอยู่ข้างในเหมือนผีเข้า ไม่มีความเกรงเนื้อเกรงตัวขึ้นมาเองบ่อยๆ ไม่มีความอยากตายไปพ้นๆเดี๋ยวนี้ แค่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเปลี่ยนมุมมองใหม่ก็พ้นเขตเมฆหมอกแห่งความเศร้าได้ อันนี้ใช้การปฏิบัติธรรมเจริญสติช่วยได้ แล้วก็ต้องบอกว่าอาการซึมเศร้าอ่อนๆแท้จริงคือจุดเริ่มต้นไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต นอกจากพิจารณาด้านความหนักเบาของอาการ ยังต้องพิจารณาตามจริงด้วยว่าการปฏิบัติธรรมก็มีสองแบบเช่นกัน คือแบบปล่อยวางปลดภาระรุงรังลง กับแบบยึดมั่นเพิ่มภาระรุงรังขึ้น การปฏิบัติธรรมแบบปล่อยวาง คือยิ่งทำใจยิ่งเบาลงเหมือนเนื้อตัวและหน้าตาโปร่งแสงไม่ทึบหนักอย่างแต่ก่อน เพราะดูในจุดที่ควรจะดู รู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ เช่นลมหายใจยาวสั้นไม่เท่าเดิมก็เห็น ทุกหนักบ้างเบาบ้างก็เห็น ฟุ้งมากบ้างน้อยบ้างก็เห็น กระทั่งจิตเลิกทำตัวเป็นมือกำแต่มีอาการเป็นมือแบบ่อยๆปฏิบัติแบบนี้ดีกว่ายาไหนๆในโลกเพราะยารักษาอาการทางสมองแต่ยาช่วยเรื่องวิธีคิดไม่ได้ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่กดดันให้คิดแบบเป็นทุกข์ไม่ได้ครับ พูดง่ายๆคือ ยาเปลี่ยนกรรมทางความคิดไม่ได้ การปฏิบัติธรรมแบบยึดมั่น คือยิ่งทำใจยิ่งหนักขึ้น เหมือนเนื้อตัวและหน้าตาหนาทึบ ไม่โปร่งเบาอย่างแต่ก่อน เพราะยึดในสิ่งที่ไม่ควรยึด วัดผลการปฏิบัติจากสิ่งที่ไม่ควรวัด เช่นตั้งธงไว้แต่แรกว่า นั่งสมาธิครั้งแรกต้องเกิดความสงบ2 ชั่วโมง เดินจงกรมครั้งแรกต้องเห็นรูปนาม ภาพลักษณ์นักปฏิบัติธรรมต้องสงบเหมือนน้ำนิ่ง พอไม่ได้อย่างใจก็ถือว่าล้มเหลว ไม่มีการคิดถึงความไม่เที่ยงแม้แต่ขณะจิตเดียว แบบนี้นอกจากไม่ช่วยยังซ้ำเติมให้หนักขึ้นอีก สรุปคือ อย่าตั้งโจทย์แค่ว่า ซึมเศร้าแล้วใช้ยาหรือไม่ใช้ยาดี ปฏิบัติธรรมเจริญสติช่วยได้ครอบจักรวาลหรือส่วนเดียว ทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขทั้งฝั่งโรคและฝั่งการปฏิบัติของแต่ละคน